ตอนนี้นะครับผมมีนก และ ตัวเงินตัวทองนะครับผมปลดล็อกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมตอนนี้ก็มี สองสัตว์นะครับผมที่ปลดล็อกนกกรงปลดล็อกไปแล้วนะครับผมเป็นที่แน่นอนนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนั่นก็คือนกนางแอ่นนะครับผมแล้วก็ ตัวเงินตัวทองนั่นเองนะครับผม ตัวเงินตัวทองนี่เป็นสัตว์เศรษฐกิจเลยนะครับผมสามารถเขาอนุญาตให้ เพาะเลี้ยงได้แล้วนะครับผม เพราะว่าตัวเงินตัวทองนะครับกระเป๋ามันเขาเอาไปทำเป็น ตัวหนังมันนะครับผมก็เอาไปทำเป็นกระเป๋า ส่งออกต่างประเทศได้นะครับผมเอาไปทำ เครื่องประดับหลายๆอย่างนะครับผมกระเป๋าแบรนด์เนม อะไรพวกทำนองนี้นะครับผมทำมาจากหนังตัวเงินตัวทองเยอะนะครับผม ก็ได้ปลดล็อกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและอีกหนึ่งสัตว์นะครับผมก็คือนกนางแอ่นนะครับผมที่ประเทศไทยนะเขาจะสร้าง ตึกให้มันนะครับผมเข้ามาอยู่นะแล้วก็มา ทำรังแล้วก็เก็บรังมันไปขายนะครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากเห็นบอกได้นะครับผมนี่ติดจากหลังบ้านผมก็เป็นรังตึกรังนกนางแอ่นเลยนะครับผม ก็สามารถพาขึ้นไปให้ดูได้แต่ว่ามันนานแล้วนะครับผมอาจจะมีปลวกกินบ้างอะไรบ้างก็ มีแล้วนะครับผม ก็ได้ปลดล็อกกันเป็นที่เรียบร้อยสองสัตว์สิ่งนี้นะครับ แล้วก็ที่เพื่อนๆรอคอยกันก็คือนกกรงหัวจุกรอปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะตอนนี้นกหนึ่งนกก็ปลดล็อกกันไปแล้วนะครับผมก็คือนกนางแอ่น และอีกอย่างก็คือ ตัวเงินตัวทองนั่นเองอีกอย่างนะครับผมตัวเงินตัวทองนี่มันเป็นสัตว์เศรษฐกิจเหมือนกันนะครับผม เขาเพาะเลี้ยงได้แล้วก็เพื่อนๆคิดดูหนังก็มีประโยชน์นะครับผมเนื้อนะบางคนก็เอามากินนะครับผม มีชาวบ้านเขาก็กินนะที่รู้กันนะครับผม แล้วก็เมื่อก่อนมันเป็นสัตว์พรบคุ้มครองใช่ไหม มันตอนนี้มันเกิดเยอะมากนะครับผมเกิด ตามแหล่งน้ำตามอะไรตัวเงินตัวทองอยู่กันเต็มไปหมดนะครับผม พูดง่ายๆก็เหมือนจะล้นนะครับผมล้นตลาดนะไม่ใช่ล้นตลาดนะล้นธรรมชาตินะครับผมตัวเงินตัวทองแล้วก็เป็นตัวที่ว่า นิสัยดุร้ายนะชอบไปกินไก่ชาวบ้านชอบไป กินปลาชาวบ้านที่เขาเลี้ยงไว้นะครับผม ตัวเงินตัวทองเยอะก็ระบบนิเวศเสียได้นะครับผม ตัวเงินตัวทองนี่เป็นตัวที่สุดๆเหมือนกันนะครับผม สัตว์ล้มตาย เยอะแยะอาจจะเกิดมาจากตัวเงินตัวทองก็มีผลนะครับผม ลูกไก่ลูกอะไรนะผมเคยเห็นมันเข้าไปกินนะตัวเงินตัวทองนะ ไก่ชนเขาไข่เยอะแยะนะครับผมตัวเงินตัวทองไปกินกวาดเรียบหมดนะครับผมเข้าไปตัวนี้คือ ทำลายล้างอานุภาพทำลายล้างสูงนะครับผมสำหรับ ตัวเงินตัวทองนะครับผม และก็นกนางเอ็นนะครับผมจำนวนตอนนี้มันมีเยอะมากนะ เขาก็ได้ปลดหมายปลดออกจากพรบสัตว์ป่าคุ้มครองทั้ง นกนางแอ่นแล้วก็ตัวเงินตัวทองนะครับผมอันนี้เขาก็ดีใจกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะ ดีใจกันไป สักพักนึงแล้วนะครับผม แล้วก็รอนกกรงหัวจุกนะจะได้ปลดล็อกหรือไม่อันนี้นกกรงหัวจุกนะเป็นจำนวนมากนะครับผม ประชากรไทยนะครับผมรอการปลดล็อกนกกรงหัวจุก กันเยอะมากเพราะว่าแต่ละบ้านถือนกกรงหัวจุกกันเยอะนะแล้วก็ไม่ได้มี ใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมเขาก็เลยกลัวนะครับผมอันนี้นะครับผมเขาก็เลยกลัวคนที่ไม่กลัวนะครับผมส่วนมากเขาจะมีใบอนุญาตนะครับผมคนที่เขาบอกว่าไม่ปลดอนุนี่นั่นนะเขาก็ไม่กลัวเพราะเขาถือใบอนุญาตอยู่นั่นเองนะเขาก็เลยไม่กลัวนะครับผม แล้วตัวเงินตัวทองนี่เป็นตัวที่ว่า สัตว์เศรษฐกิจนะครับผมผมไปอ่านมาแล้วนะมันเป็นสัตว์เศรษฐกิจและตอนนี้ที่เขาไม่ปลดเพราะมันมีเยอะ ในธรรมชาติเยอะมาก จนล้นนะครับผมตอนนี้ตัวเงินตัวทองนะ ไม่ว่าจังหวัดไหนก็จะเห็นได้ทุกพื้นที่แล้วก็เยอะมากนะครับผม ตัวเงินตัวทองนี่เป็นตัวทำลายระบบนิเวศเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้เขาปลดเพราะอะไรอ่ะผมคิดว่ามัน ปลาบ่อหนึ่งตัวเงินตัวทองมันล่าเกือบหมดบ่อนะครับผม เป็นการ ประชากรของตัวเงินตัวทองมันจะอยู่กันเยอะมากเกินไปนะครับผมก็คิดว่า เขาน่าจะ จัดการ ตัวนี้นะเพราะว่าตัวเงินตัวทองไม่สูญแล้วครับผมเพราะตอนนี้มันเยอะมากนะครับผมเยอะจริงๆขนาดตามเมืองตามอะไรยังเห็นตัวเงินตัวทองเดินอยู่เลยครับผม แล้วก็นกนางเอ็นนะครับผมนกนางเอ็นเมื่อก่อนนี้ กิโลหนึ่งหลายบาทมากนะครับผมราคารังของนกนางเอ็นนะ ปัจจุบันนี้ก็เหลือกิโลละไม่เท่าไหร่แล้วนะครับผมไม่ได้ราคาพุ่งสูงไปเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผมแล้วก็จำนวนนกนางเอ็นที่ มีในประเทศไทยจนตอนนี้นะครับผม มันก็เป็นจำนวนมากนะครับผมทั้งตัวเงินตัวทองและนกนางเอ็นนะ ก็ดีใจด้วยนะครับผมที่ออกจากสัตว์ป่าคุ้มครองเมื่อก่อนเราไม่สามารถฆ่าได้นะ คือถ้าเจ้าหน้าที่เห็นนะครับผมก็สามารถดำเนินคดีได้เลยนะเมื่อก่อนนะ เพื่อนๆอาจจะเคยได้เห็นข่าวนี้นะครับผมที่มีป้าคนแก่นะครับผมแกงเลนแล้วก็ไปขายในตลาดแล้วก็โดนเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับผม จับกุมนะครับผมของกลางก็เป็นแกงเลน 3-4 ถุงนะครับผม แล้วก็จะดำเนินคดีป้าให้ถึงที่สุดก็ประมาณนั้นนะก็คือจับไปดำเนินตามกฎหมายนะแต่เรามองกันนะครับผมในมุมมองผมนะ ชาวบ้านเขาจับ ของกินเลนนั้นก็เหมือนเปรียบเสมือนของกินนะครับผม ผมคิดว่านะสำหรับตัวผมนะ เขามันเป็นของกินของเขาอะผมคิดว่านะ ถามว่าผิดไหมมันผิดพรบนะครับผมแต่ถ้าเจ้าหน้าที่ ควรผมว่าควรไตร่ตรองนะครับผมเพราะว่ามันชาวบ้านบางคนเขาก็ ไม่รู้นะครับผมว่าตัวเงินตัวทองตอนนั้นมันอยู่ในพรบสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับผม ผมว่าถ้าจะดำเนินคดีต้องดำเนินคดีคนที่ไปล่ามาหรืออะไรแบบนั้นนะครับผม มาจับของกลางป้าเก๋ๆนี่ผมว่าไม่สามารถไปไล่จับเรียนทันนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งคนเก๋ด้วยนะครับผมเมื่อไปติดคุก ติดตาราง กับคดีบางอย่างนะไม่ควรนะครับผมตอนนี้ก็ดีใจด้วยนะตัวเงินตัวทองก็ จะปลดล็อกเลยนะครับผมปลดล็อกแล้วนะแต่ว่าเขาอนุญาตนะเอาเป็นว่าเขาอนุญาตให้ เพาะเลี้ยงได้นะครับผมตัวเงินตัวทองเพาะเลี้ยงได้นะทั้งตัวเงินตัวทองและก็ นกนางแอ่นนะครับผมวันนี้ก็มาเปิด2ตัวละครนะครับผม เป็นสัตว์เศรษฐกิจทั้ง2ตัวเลยทั้งนกนางแอ่นและก็ตัวเงินตัวทองนะครับผม สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยอยู่เยอะมากนะเพราะว่านกนางแอ่นก็สร้างรัง สร้างมูลค่าให้กับประเทศไทยนะครับผมแล้วก็ ตัวเงินตัวทองตอนนี้เขาเลี้ยงขายเอา ไปทำเป็นกระเป๋านะครับผมกระเป๋า ก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจทั้งสองตัวก็ดีใจด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปต่อไปนะครับผม